สวัสดีครับวันนี้แบทแมน
มามีฝนครับ
จะมาเล่น map
เครื่องจำลองนักรบ
เราไปกันเลยแบทเลเวล
ในเกม
Roblox
เราบอกเช่นเคย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์ครับผม
ค่ะแบทแมนเข้ามาก่อนมามี
แบทก็เลยเลเวล 3
ก็เลยเป็นเลเวล3นะคะมามีเพิ่งเข้าตามมา
มี เลเวล1
ก็เกมนี้เล่นไงบอกเพื่อนด้วย เป็นเกมเกี่ยวกับอะไร
กดใช้พวกนี้เลยดีกว่า
เป็น ตอนแรกเราจะได้ดาบมาเป็นไม้เดี๋ยวมามีจะเดินไปข้างแบทแมนให้ดูก่อน
แต่แบทได้ดาบใหม่แล้วนะเนี่ยแบทได้ดาบใหม่
แบทแมนถ้ามามีจะเอาไอ้เส้นเนี้ยออกกดไง เส้นของมามี
มามีก็ต้องเดินตามเขาไปเรื่อยๆเดินตามเขาไว้
อ๋อ แล้วทำไมของแบทไม่มี
ก็
แล้ว
ของแบททำไปแล้วของแบททำไปแล้ว
นี่ให้เพื่อนๆดูดาบนี้ก่อนนี่เห็นตัวมามีไหมตอนแรกแบทแมนเข้ามาจะเป็นดาบแบบนี้นะคะแล้วก็
ดาบ
ไปเล่นฟันเพื่อ
โกลเด้น
up level ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็
เลเวล 4แล้ว
จะได้อัปเกรด ดาบใหม่กดฟันใช่ไหม
ไม่ใช่อัปเกรดเราไปสู้กับซอมบี้มันจะมีรอบหนึ่งที่ซอมบี้แบทเข้าแล้วเข้าเร็วเข้าเร็ว
แบทรอก่อนสิให้มี
ให้มีเลเวลเต็มก่อน
ใช่จะได้ไปสู้ซอมบี้หัวหน้าซอมบี้ด้วยกัน
ไม่ใช่หัวหน้า
นี่เลเวลนี้ up ยัง
อัพไปเลเวล3แบทเลเวล4
เลเวล 3ต้องเล่นจนกว่าไอเส้นหายไปใช่ไหมคะ
อ้าวมันมีเข้ามาต่อสู้กับซอมบี้แล้วอะ
อ่ะแล้วแบทอะ
แบทยังไม่เข้าไปสู้กับซอมบี้เลย
ทำไมอะ
เพราะมันมีเข้ามาก่อน
เราจะแบทไปเลเวลอะไรแล้ว แต่นี่เข้ามาเอง
เลเวล4 อยู่แล้ว มันมี reset ฆ่าตัวตายไหมล่ะ
ออกเลย
ไม่ถ้าซอมบี้ฆ่าเราตายแล้วเราก็จะออกมาได้เราก็มาตรงนี้ต่อเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวไม่ออก
หรือว่าจะ reset ก็ได้ อ้าว reset แล้วต้องให้ซอมบี้ตี
งงทำไมมีได้เข้ามาสู้กับซอมบี้แต่แบท ไม่ได้เข้ามา
ก็แบทลืมเข้ามาเอ้าแบทกดผิด
ไม่อันนี้มันเข้ามาเองเลย
มันไม่ได้เข้ามาเอง
นี่ไง ออกมาแล้ว
เกินแล้วกันเขาเตียน
แบทอยู่ไหน
เลเวล5แล้ว เหมือนว่าดาบมาบิกะกว่าแบท
อัปเกรด
เดี๋ยวไปตีตรงนี้ด้วยกับเพื่อนดีกว่า อุ๊ยกดผิด เดี๋ยวขอเพิ่มของรางวัลก่อน เช่วยรางวัลมาแบบฟรีๆกดข้างบนข้างบนของหมามียังไม่มีเลยของแบทมีแล้วนี่
ของแบทถ้วยรางวัลไป101แล้วมามียัง3อยู่ เนี่ยมันลูกศรชี้ให้มามีมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวแบทไปด้วย
ตามมา ไป
นี่เอาเพื่อนไปด้วยอ่ะเอาแล้วแบททำไมแบทไม่ไปอ่ะ
เข้าดิเดินเข้าไปดิ เดินเข้าไปเลย
ทำไมแบทเขาเดินแล้วไม่ไปอ่ะ นี่ไงได้ละ ตามมาแล้วเอ้าแต่ไม่เจอหมามีแสดงว่ามันเข้าไปก่อนเราก็เลยไม่เจอ
อ๋อ
พอแล้ว
ก็แบทไปเลเวล6แล้ว
ไม่ใช่ ก็หมามีเข้าไปก่อนไงหมามีเข้าไปก่อนแต่แบทเข้าตามไม่ทัน
ของมามีเนี่ยเขาบอกเส้นชัยแค่3ใน10เองแต่ของแบทแมนเป็น3ใน30
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน ไปที่5แล้ว
แบทเลเวล6มีเลเวล4แล้ว
ที่ฟันเพื่อนไม่ได้เลย ไปกันต่อ
อ๋อแบทอยู่ด่าน7มามียังอยู่ด่าน5แบทรอมาหน่อยดิ
ไม่รอ
มีกำลังตามไป
ไม่ได้เลยแบทตาย
นี่เอาตายไปแล้วมีตาย
แบทยังไม่ตายครับผมมาเจอบอสครับ เจอบอสซอมบี้ครับผม เฮ้ยมามีได้ตัวเดียวกันกับแบทเลยมามีที่มามี สุ่มได้ตัวเดียวกันกับมาแบทเลยนะ
ไหน
เดี๋ยวขอฆ่าตัวตายจริงไหมเดี๋ยวให้เพื่อนไอ้ตัวนี้ต่อยกัน reset ก็ไม่ได้เนี่ย reset ได้ละ หนูไปสุ่มสัตว์ต่อดีกว่า สุ่มสัตว์อันที่สองแล้วดีกว่า ไข่อันที่สอง
ไหนแบทออกมาอยู่ข้างนอกเหรอ
ออกมาแล้วเมื่อกี้แบทสู้เสร็จแล้ว อุ้ยแบทได้สัตว์เลี้ยงตัวมาไปไหนแล้วลูกอะ
แบท ทำมีดดาบยังไง
ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นเอง เราไปต่อสู้กับซอมบี้เรื่อยๆถึงแล้ว มันจะขึ้นรูปดาบมาข้างบนแล้วเราก็จะได้มัน อุ้ยหนูกดผิด กดใช้มาสิครับ สัตว์เลี้ยงคนละตัว
อ๋อนี่ไงมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
ได้แล้ว
หยิบน้ำยาเลย
แบทอยู่ไหนละ
กดตรงนี้ อุ้ยไม่ใช่ กดรับของ
อืม
นั่นเขาดูในกระ ป๋าก่อน แบทใช้น้ำยาดีกว่า ใช้น้ำยาเลย ใช้น้ำยาสูตร ครับ
แบทเป็นเลเวลอะไรแล้วครับ
6 7ครับผม
มีก็เลเวล6แล้วครับ
เลเวล6แต่แบทเลเวล7แล้วนะ <laughs>
เขาบอกให้เราเข้าไปในนั้นได้เลยแบท
เราว่าเราเข้าไปด้วยกันดีไหม
ไป
ไป
ตามมา
ย้อนแบทเดินออกไม่ได้อ้อลืมกดตรงนี้
เอามามีเข้าไปก่อน
ไปด้วย โอ๊ยกดผิด
เข้าไม่ได้เลยครับ
อย่าเพิ่งรอเวลามัน3 2 1 0นี่ไง
ไปอยู่ด้วยกันแล้วมาช่วยกันเลย มาช่วยกันฟันซอมบี้
แต่แบทเลเวลเยอะกว่าเดี๋ยวแบทเป็น ถ้ามามีเจอบอสแล้วให้แบทสู้แทนนะเพราะแบทเป็นเลเวล7นะมามีเลเวล6เองครับผม
ไหนครับ
จริงๆแบท rebirth เป็นหนึ่งรอบแล้วนะ
บีคืออะไรอะครับ
คือให้เราเลเวล 0สัตว์เลี้ยงหายดาบเป็นดาบไม้เหมือนเดิม
ยังไง
เดี๋ยวแบทบอสแบทสู้เองครับผม
มาเลยเข้ามา
เข้ามาให้หมด หมด
ตัว
โอ้ยเลือดมันมีไม่ลดเลยเลือดไปจะลด
ดูยังไงดูเลือดยังไง
ตรงนี้
มา ลูก มามีมาแล้วมามีมาช่วยแล้ว
ทำไมตัวละครมามีเขียนเตี้ยหนูถามจริง
แขนสั้นเหมือนตัวจริงไหม
ไม่เหมือน
ตัวจริงก็แขนสั้น
ไหนเขียนสั้นนะเขียนสั้นมาก
โอ้โหบอสเต็มเลย
บอสหนูสู้หมดเอง
ต้องช่วยกันไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ผ่าน
โอ้เราผ่านไป8ด่านแล้วเนี่ย
ทำไม ถ้วยมีมันน้อย
นี่ไงเป็น30แล้วเนี่ย
30คืออะไร
ข้างบนแบบนี้เนี่ย
อ๋อได้ไปแล้ว
ข้างบนตรงนี้ แล้วทำไมบอสเป็นสีชมพูแล้วบอสชมพูเกือบตาย เอาตาย ตายแล้ว
อุ้ย เมื่อกี้มีโดนลุม
เบสตาย
เลือดจะหมดแล้วโอ้โห
อันนี้มันโหดเกิน
เลือดเกือบหมด
เบสตายแล้ว ตายแล้วมาอัพเวลหน่อย
โอ้แบทดูมามิ โดนลุม
ตาย
กา
เบสมาอัพเลเวลตรงนี้หน่อยดีกว่า
อยู่ไหนครับไปอัพด้วยกัน
เวล8แล้ว
ตอนนี้ยังเวล6อยู่เลย
ไปสุ่มไข่อีกดีกว่า ไข่ฟองที่2ดีกว่า สุ่ม อย่าบอกนะว่าได้ตัวเดิมว่าแล้ว แต่มันยังไม่มาเลยอ๋อเราสัตว์เราอยู่นี่ มันมีสัตว์ใหม่ครับผม
อ๋อสัตว์มันน่ารักอ่ะ แล้วมามิจะรู้ได้ไงว่ามามิจะไปไอ้นี่ได้อะ
แบบ ไปไหนครับ
ทำไข่ใหม่
นี่เลเวล9แล้ว
อย่าเพิ่งหนีไปเร็วสิ
คลิปก็9นาทีแล้วนะ มามีต้องมาตีอันนี้ถึงเราจะได้เร็ว
ตีอันไหนครับ อันนั้นมันยังตีไม่ได้ บอกว่าเลเวลนี้ยังไม่ถึง
ต้องเลเวล8ก่อนถึงจะตีได้ นี่ไงเลเวล10แล้ว เร็วมากไหมครับเลเวล10แล้ว
โอ้เลเวล10แล้ว
มามียัง7อยู่เลย เลเวล10เราจะตีอันนี้แล้วมันจะตีอาตะมันจะตายทีเดียวเลย
โอ้
อุ้ยเลือด
ปวดแขนไปหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยอันนี้เลือดลดเร็วเพราะว่าเป็นของแบทเองแบทตี พอมามีไม่ตีใช่ไหมมันลดน้อยพอแบทตี เป็นอย่างเงี้ย
ก็มันหมดแล้วก็เลเวลก็จะเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเลเวลเพิ่ม
ก็จะลด
โอ้มันมีใกล้เลเวล8แล้วเหรอ
ลืมชื่อแมปไปแล้วเนี่ย
เหมือนกันครับผมแบตตีอันใหญ่ๆดีกว่า เลเวล11แล้วนี่ลืมไป
โอ้โหหมียังแปดอยู่เลย
หมอมีไม่ไปซุ่มสัตว์หรอ โอ้หมอมีอัพน้อยกว่าแบตอีกแบตอัพเท่านี้แล้วมามีอัพน้อย
เปลี่ยนมีดได้แล้ว
เอาเปลี่ยนได้เหรอ
ได้ครับ
นั่น แบตก็เปลี่ยนไปแล้ว
ไหนลองไป
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยแบต
ฟักไข่ตรงไหน
มันมี
เวลาฟักไข่ทำไง
เดินมาหาแบทหน่อยแบทมีเซอร์ไพรส์
ฟักไข่ทำไง
นี่ได้ไก่ตัวเดียว มันมีเดินมาหาแบทอ่อนแบทมีเซอร์ไพรส์มองมันหัวแบทว่า
ต้องตัวเดียว ไหนล่ะครับ
มองมันหัวแบทว่าแบทเลเวลเท่าไหร่มองมันหัวแบท
นะ
มองมันหัวแบทว่า
12แล้วเหรอ
เร็วไหมล่ะ
อ๋อมีสัตว์ต้อง3ตัว
ไปฟาร์มต่อดีกว่าแบทมี3ตัวมันมีตัว เฮ้ย ไข่สัตว์มันใส่ได้กี่ตัวนะอ๋อมันดูไม่ได้อย่างอื่นดูได้
เรามามีได้แบบแบทมาแล้ว
ได้แล้วครับ
เป็นเหมือนแมวเหมียว
ใช้โลบะ กดผิด
ไหนไม่เห็นได้เลยพี่ติ๊ก
ก็ตังค์มันมีไม่พอนะถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้แปลว่าตังค์ไม่พอนี่ดู
อ๋ออันนี้มันต้องใช้ถ้วย
200เลย
200ถ้วยอันนี้40
เฮ้ย
อันนี้5ถ้วย
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบทพาไปเซอร์ไพรส์เรื่องหนึ่ง
แบทเขาให้เข้าอันนั้นได้แล้วไปเข้าไปต่อสู้กับ monster ได้แล้ว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวแบทพาไปเซอร์ไพรส์ก่อน ดูเลเวลบนหัวแบทก่อนนะผม ว่าดูเลเวลบนหัวแบทก่อนอย่าเพิ่งไปต่อย
โอ้ 13แล้ว
ดูได้ไงอ่ะ คือคำตอบที่ถูกแล้วเลยเฮ้ยมามี
อ๋อนี่ไงสามารถเปลี่ยนสัตว์ได้
ไม่จิ้งจอกแล้วเหรอ มามีมันสุ่มมาจากไหนอย่าบอกนะว่าตรงนี้แน่นอน เพราะว่ามามีไปสุ่มตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ว่าแล้วจิ้งจอกระดับ จิ้งจอกหมามีอย่าใช้ได้ไหม
เอาออกมาไม่ได้
จิ้งจอกหมามีเป็น 5% เองนะ
อืม
น้อย
เหรอ มาเข้ากัน
อุ้ยกดผิด ได้เข้ากันครับผม
ไป
เดินไม่เอา
เร็วๆครับ
ไปแล้ว เวลาเรากระโดด
ทำไมอาวุธเราไม่เหมือนกัน
นะ แบทเป็นขวานนะแบทมันมีเป็นค้อนเนี่ยเวลาเรากระโดดสองทีเราตีลังกา
ทำไมยังเข้าไม่ได้ ไปสู้กับ
เข้าแล้ว
monster
สู้ทีเดียวตายเลย เอาเลเวล14นี่เราเล่น
ไปคนละตัวสองตัว ชงชิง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 
ชิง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  ชิง
โอ้แบท
เฮ้ยลืมบอกไป
ทีเดียว
แบทเลเวลเป็นเยอะกว่าแบทระดับเซียนอีกแล้ว
ทำไมถ้วยนี้ขึ้นช้า
ทำไมแบทเซียนทุกแมปเลยอะ
บวกมาทีละ2ถ้วยเอง
แบทบวกมากี่ถ้วยนะ
ได้น้อยจัง
บวกมา10ถ้วยหรือเปล่า
โอ้ my god
แบทบวกมา8ถ้วยเอ้ย9ถ้วย
แบทโดนลม
แบทโดนลุมแต่แบทไม่ตาย ไงเป็นอวตาร
ด่าน9แล้วครับ
แล้วไอ้ตัวบอสสีชมพูเดี๋ยวไปจัดการเองครับผม
โอ้บอสสีชมพูเต็มไปหมดเลย ช่วยกันแม่ลูกช่วยกันแม่ลูกช่วยกันแม่ลูกช่วยกันไปด่าน9
ด่าน9
โอ้ด่าน9ตัวบอสเต็มเลย
บอสเต็มเลย
เลือดแบทจะหมดอีกแล้ว
แบทต้องไม่ช่วยแล้วแบทมามีจัดการเองเลือดแบทจะหมด โอ้ยเกือบตาย
ตายดาว11
เฮ้ยตัวนี้มันสู้เอง
โอ้บอสตัวนี้น่ากลัว
ไม่ใช่บอส นั่นแหละ
ไม่ใช่บอส monster
บอสเตอร์ อุ้ย เฮ้ยมันมาลุมแบทเต็มเลยเอาตาย
มานี่สิมานี่ มาสู้กับมี
อัพเวลดีกว่า
ด่านนี้เล่นปวดมือมากอะมันต้องกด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 ตลอด
ไม่มันมีวิธีหนึ่งที่กดแบบไม่ปวดมือ
ไหน
มันไม่ต้องกดแบบนี้
ใช้นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งกด หนูจะมอบเพชรให้กับมัมมี่
ให้เพชรกันได้ด้วยเหรอครับ
เป็นได้หนูให้ไปแล้ว
ไหนอุ้มได้
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
อือฮึ
เมื่อกี้มันขึ้นตัวแล้วก็ไม่รู้
อ่ะ ตายเหมือนกัน
ตายแต่เป็นอัพเวลอยู่นะ
จะเก็บถ้วยให้ได้200มาซื้อมาฟักไข่ทอง
มามี ต้องรีบแล้วเพราะว่าคลิป16 นาทีแล้วครับ
ต้องไปฟันตรงไหนมันถึงจะเวลจะขึ้น
มามีฟันตรงนี้ได้แล้วเนี่ยอันนี้ต้องฟันมามีกดตรงนี้ก็ได้กดตรงนี้ ถึงมันจะฟาร์มง่ายก็หนึ่งตัวแล้ว มามีดูซิว่าแบทเลเวลกี่เลเวลแล้ว14.4
14มี5
ไปต่อสู้กับซอมบี้เลยดีกว่า ไม่เอาดีกว่ายังไม่อยากต่อสู้กับซอมบี้ว้ามาตึก เฮ้ยเหลืออีก12โอ้ไม่ใช่
ไปต่อสู้หรือมั้ย
เราว่าไปสู้ซอมบี้เลยนะแหมคลิป17 นาทีแล้วอะ
ไป เราไปต่อ
กดตรง สีตรงนี้ ไปกันเลย ดาบเราสองคนไม่เหมือนกัน เพราะดาบแบทเท่กว่าเยอะ ก็เก่งกว่า ไหนใครก็มาสิอุ้ยมีคนมาเล่นเพียบเลย โอ้ยมีคนเข้ามาเพียบกับเราเพียบเลยนี่เอ้า
ไหน ไหนอะ
เมื่อกี้เห็นมีสองคนนี่
เออจะได้มาช่วยกันสู้ monster
เราให้คนให้เขาต่อสู้เองไปแล้วเราก็ไม่ต้องต่อเลย
เราต้องช่วยกันเราต้องช่วยเพื่อน จะได้เปลี่ยนด่านไปเร็วๆช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันมีคนมาเต็มเลย
อืม ตอนนี้เลือดมียังเต็มโอ้เลือดแบทมีต้อง415มีอยู่แค่300
อยู่โอ
เราพยายาม
เว
ยืนไกลๆเราจะได้ตายช้าๆ
very very baby
ด่าน 6แล้วดูซิว่ารอบนี้เราจะถึงด่าน30ไหม
very very อุ้ยเอาหลอดเมื่อกี้มันล่วงออกจากแมปอะแล้วก็มาเหมือนเดิมเลย ใต้แมปมันมีว่างเปล่า ถ้ามันมีอยากไปดูใต้แมปมันมีไปดูที่คลิปเราได้นะโอเคไหมครับ
ครับ ไปด่าน8แล้ว
แต่เพื่อนๆอาจจะเห็นก็ได้ ด่าน8แล้วเลือดแบทยังไม่ไปไหนเลย ยังอยู่เท่าเดิม แต่ลดไปนิดนึง
ด่าน9แล้วรอบนี้มีเพื่อนมาช่วยเยอะ
ก็เลยเดิน
ดูซิว่าเราจะ ถึงด่าน30ไหมให้กำลังใจเราสองคนด้วย
แต่คลิป 19นาทีแล้วนะ คลิป19 นาทีแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ตายก็ปิดคลิป ตายเมื่อไหร่ปิดคลิปครับ
ถ้ามันมีตายแบทยังไม่ตายก็ยังไม่ปิดคลิปนะ
ครับ อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง
มีคนมาก่อกวนเราสองคนแม่ลูก ก็คือ ป๋าอัดคลิปอยู่ บอกป๋าสิครับ
จัดการเองไหมแบทไม่จัดการละ
ต้องช่วยกันสิจะได้ไปด่าน30ไวๆ
เราน่าจะไปด่าน 30
นี่ด่าน 15แล้ว ว้าว
เพื่อนเก่งเกินไปไงเพื่อนระดับเซียนเหมือนแบท
เพื่อนระดับเซียน
แต่แบทเซียนที่หนึ่งไง
อ่ะตกเหมือนกัน
เมื่อกี้แบทตกแมปมาแล้ว
<laughs> ทำยังไงจะกลับเข้าไป
เราก็ตายเอ้า แล้วแบทจัดการคนเดียว
ทำไมมีโดนออกมา
ทำไมเมื่อกี้แบทโดนลงไปข้างล่างแล้วแบทก็วาร์ปขึ้นมาแล้วแบทก็ต่อสู้ monster
มีหลุดมาจากที่แข่งอ่ะ
แต่แบทยังไม่หลุดแต่คลิปยังไม่ต้องจบ เพราะ
เดี๋ยวดูว่าแบท
ถ่ายให้
จะได้ไปถึงด่านไหน
ได้ดาบใหม่มาแล้ว
18แล้วแบท
แบทได้ดาบใหม่ครับผม อุ้ยทำไมไม่ใช่ดาบใหม่
นั้นมันดาบเก่าสุด
ดาบใหม่มัน นี่ดาบใหม่
เออดาบสวย
เป็นยังไงดาบสวยแล้วมันมีได้ดาบใหม่ยัง
ยังดูแล้วไม่มี
นะ ไม่มีเม็ดได้ดาบใหม่
ไปช่วยเพื่อนให้ได้ด่าน30เลย
20แล้ว ด่านที่20แล้ว เพื่อนจัดการให้หน่อย ไปด่านที่20แล้ว
โอ้ มีเพื่อนเข้ามาตั้งหลายคน
20แล้ว อุ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันไม่ไหวแล้ว มาเล่นน้ำตกไม่ได้
แบทไปช่วยเพื่อนครับ
ไม่อยากช่วยอะตัวนี้มันโหดเกินเลือด44ไม่ไหวตัวนี้ กันเลย <laughs> อย่า อีกแล้วอีกแล้ว
แบทก่อนครับเล่นก่อนเล่นก่อน
อีกแล้ว ดาบโกลเด้น อันนี้คือ EP 1นะเดี๋ยว EP 2มาเล่นต่อโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ มี EP 2ด้วยได้ไหมครับ อีกแล้วอ่ะ จัดการเองเพื่อน
มีคนมาก่อกวนแบทแมน ด่าน25 แล้ว
ด่าน 25แล้ว
อีกกี่ด่านถึง30ครับ
อีก5ครับผม
โอ้โหคิดเลขเก่งนะครับผม
สู้ สู้ดิ
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาเพื่อน
ไหนบอกเลือดใกล้หมดเลือดเต็มเลยนะ
ไม่เลือดข้างล่างนั่นแหละ ไม่ได้เลือดข้างล่างนะหนูหมายถึง
เลือดอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอสิ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเลือดอยู่ข้างบน
ไป
ช่วยก่อนเพื่อน เพื่อน
เอาเพื่อนไปไหนหมดแล้วอะ
ไม่รู้เพื่อนตาย
<laughs> เพื่อนตายไปหมดแล้ว
จัดการให้หน่อย
แบทสู้เขาสิลูก
ไม่อยากสู้กลัวตายมันมาเป็นฝูงเลย อ้าวเหลือคนเดียวแล้วตัวเองก็ต้องสู้ จัดการ เป็นไง ไปอ่ะ 27
โอ้ 27แล้ว
27แล้วเพื่อนช่วยกันสู้ดิ
ก็ต่อเนี่ยยังเหลือเพื่อนอีก2 คน
เหลืออีก2 คนเหรอ
แบทกับเพื่อนเป็น2 คน แบทเดินหนีสู้ไปเลย
ไม่เอา หนูจะ
ช่วยเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็หนีเมื่อไหร่จะถึงด่าน3
เอ้ยเกือบ เร็ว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 จัดการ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 โอ้โหมาเป็นฝูงโอ้โหเลือดเหลือ 14
ไปช่วยเพื่อนแล้ว อ๋อเมื่อกี้เลือดเหลือตั้งเยอะ
ตายซะ อุ้ย
สรุปว่าได้ถึงเท่าไหร่27ด่าน
แล้วก่อนเขาเก็บกล่องของขวัญครับผม
อ่ะมา เก็บของขวัญ
สรุปกันว่าเราเลเวลเท่าไหร่แล้วตังเท่าไหร่แล้วก็สัตว์เลี้ยง เรามีกี่ตัวแล้ว
ไหนล่ะมาปิดคลิปด้วยกัน
ว่าดาบเราใคร
ไปยืนตรงน้ำตกสิแบทจะได้ทำปกคลิปด้วยลืม
อ๋อ
ยืนตรงน้ำตกตรงเนี้ย เนี่ยนะยืนกันคนละอันแล้วหน้ามา
นี่ขอยืน เฮ้ยเรายืนด้วยกันตรงนี้มามีมาสู้ด้วยกันมามีไปกดอีกทางนึง กดตรงนี้อ้าวทำไมกดไปอีกทางนี่ มันจอดครับผมอ้าวหนูไปผิดทาง
แล้วยังไง
มาแล้วต่อสู้กัน มาเรามาต่อสู้กัน
อ๋อ 1 ต่อ
แล้ว
1มา
1 ต่อ 1ครับผม อุ้ยเลือด
ถ้าใครตายแพ้ใครตายก่อนแพ้
อัตราคูริ ระดับเซียนต้องชนะ
อุ้ยแต่มามีเป็นแม่ระดับเซียน
ไม่เซียนหรอกเมื่อกี้เห็นหัวล้าน
ตอนไหน
เห็นเมื่อกี้เครื่องนั้นมันแหละเห็นตัวมันมีบนหัวล้าน
เซียนหัวล้าน ชงชิงชงชิง
เฮ้ยเลือดมันเอ้ยเลือดมันมีแค่หมด
5 8โอ้โหแพ้แน่เลย เลือดเลยแน่
เลือดเลือด
จบ
โอ้เย่
ไปปิดคลิปที่หน้าน้ำตกเลยมา
อยาก EP 2เราจะมาต่อสู้ด้วยกันโอเคนะ
ใช่ อันนี้เรามาลองกันเอาไปยืนข้างยืนหน้าน้ำตก อ่ะปิดคลิป มายืนหน้าน้ำตกเอายืนบนน้ำตกเลยก็ได้เดี๋ยวจะทำปกคลิปตรงนี้
ยืน
แต่หน้ายัง สำหรับวันนี้เราสองคน
ขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืม
กดไลค์ กดติดตา
กดแชร์
ม
กดติดแชร์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองแม่ลูกด้วยนะคร
ครัับ
บ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ครับ
เจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวก่อน
กดออกสิครับ
กดออกกด